สวัสดีค่ะ นี้เป็นลูกค้าจากระยองนะคะ มาไกลกันนะคะห้าคน เอ่อ ลูกค้าท่านนี้นะคะ สักไปแล้วได้รับเงินคืนจากการหนี้สุดหนี้นะคะ ลูกหนี้ลูกหนี้อ่า ลูกหนี้นำเงินมาคืนเท่าไหร่คะ
สองแสน
สองแสนนะคะ คือสักเสร็จระหว่างทางกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเล่าให้ปาฟังนิดนึงนะคะ ว่าลูกค้าติดต่อกลับมายังไง หัวเราะก่อน
ก็จะให้ลืมอ่ะ ไม่ลืมอ่ะ
เราไม่ออกนะคะ
เราไม่ออก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ระหว่างกลับบ้านเนี่ยค่ะ ก็มีเขาโทรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วว่าเขาจะบอกว่าเอานี้มาคืน
ค่ะ
จำนวน แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็โอนให้เลย
ใช่
สองแสนเป็นหนี้อยู่กี่ปีคะ
มันเหมือนกับนี่ยังไงอะ เออ
สามปีนะ ทวงเราไม่เคยได้เลย
มันยังไม่เคยได้เลย
วันนี้จะมาขอหนี้หนี้สักก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็จะขอเส้นทวงหนี้อีกสักก้อนนะ อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะจะเห็นผลยังไง แต่เส้นทุกเส้นที่เราทำให้เนี่ยเป็นเส้นการเงินที่ดีมากๆนะคะ แต่ว่าจิตเราอะไปกำหนดอยู่ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับจิตเราว่าจิตเรากำหนดอยู่ที่เรื่องใดด้วย อย่างลูกค้าบางคนมาเนี่ยมาโฟกัสเรื่องหนี้เขาก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องหนี้ บางคนโฟกัสในเรื่องค้าขายก็จะสำเร็จในเรื่องค้าขาย ให้เราลองโฟกัสกับจุดที่เราอยากได้จากลายมือเหมือนกับขอพรกับลายมือนะคะนะคะ เนี่ยถ้าไม่ดีลูกค้าหนูไม่มาต่อนะคะ ระยองนะคะ มากันอ่าเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแผ่นกล้องไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นี่นะคะ
นี่ค่ะไม่เอา
นี่ นี่ค่ะยิ้มหน่อยค่ะลูกค้า
ไม่เอา
เด็กน้อยนึกว่าเป็นคลินิกนะคะ คนเต็มเลยร้องไห้ก่อนเลยนะคะ อนมนะคะ ก็ใครอยากโชคดีแบบนี้ อยากสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะ ลองนัดคิวแล้วเปิดใจมาเลยนะคะ เอาสองมือมาวางบนหมอน แล้วก็นั่งยิ้มๆนะคะ แล้วกลับบ้านไปพร้อมกับความโชคดีแบบนี้นะคะ ไกลแค่ไหนก็ต้องมานะคะ ขอบคุณค่ะ